สวัสดีครับพี่น้อง มาตามสัญญาเนาะว่าสิมาลำสู่ฟังเนาะมื้อนี้เนาะ เฮาก็จอดรถว่างหั้นครับ เฮาก็แล้วเวียกแล้วงานเนาะ <coughs> ก่อนสิลำก็ขอกินน้ำตาเสือก่อนเด้อครับ จักคำ โอ้ ม่วนคอเด้ เอา อันนี้แต่งสดเลย แต่งสดๆ เลยนี่ เช็คซาวด์ก่อนเด้อเฮา ลองเบิ่งมันสิคือบ่ เอาเลยเนาะ <coughs> สวัสดีพี่น้องชาวเรียวเนาะนำกัน ลงคลิปไผคลิปมัน หัวขวนกันอยู่จนจน
เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่ง
ผู้ลางคนบ่อยากกินฮอดข้าว ย้อนมัวเมาแต่นำเฟซ โอ้
พี่น้องมาเบิ่งคนลำ
<laughs>
เอาฟังเอาโลด
เอาหยังอีก
ต้นเอ้ย เดี๋ยวอยู่ไสเนาะ บ่เอาเด้อ เอาเจ้า
จั่งแม่นเป็นเบิดประเทศ เบิดสุเขต พ่อแม่เอ้ย ละพากันยิ้มเปื่อยๆ ย้อนว่าเพิ่นนั่นได้ดาว เทิงคนไทยคนลาว บ่าวสาวเทิงเด็กน้อย เป็นเทิงซุมหมู่ข่อย รั่วไหลไปฮอดเสี่ยว พากันยากแต่นำเลี้ยว น้อซุมหมู่เจ้า โอ้ หากินข้าวเนี่ยเด้อแฟน โอ้ย แฟนเรียวเอ้ย เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวบ่คันเรียบเรียงดีเด้นี่ แค่แต่งแบบสดๆ นะ